Hello student, this is English class. Today topic is about where you from. สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง Where you from? คุณมาจากที่ไหนกันนะคะ โดยวันนี้นะคะในการเอาคำถาม Where you from เนี่ย เราจะมาถามถึงว่าคุณเนี่ยมาจากประเทศอะไร โดยก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทบทวนคำศัพท์นะคะ ความรู้เดิมของเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ที่คุณครูเนี่ยได้ให้คำศัพท์เกี่ยวกับประเทศต่างๆ ไปว่านักเรียนเนี่ยยังจำได้อยู่หรือเปล่า โดยเราจะมาเล่นเกม Guessing Where they from นะคะ มาเล่นเกมทายกันว่าพวกเขาเหล่านี้มาจากประเทศอะไรกันนะคะ โดยคุณครูจะให้ธงมาแล้วให้นักเรียนนะคะ ลองทายนะคะว่าเป็นธงของประเทศอะไรนะคะ Let's start. Question number 1. Where is he from? Where's he from? ผู้ชายคนนี้มาจากประเทศอะไร ลองทายดูสิคะ I will give you 5 seconds คุณครูจะให้เวลานะคะ 5 วินาทีนะคะ 5 4 3 2 1 Time's up หมดเวลาค่ะ He's from Mexico. ลอง listen and repeat นะคะ ลองฟังแล้วลองพูดตามครูนะคะ He's from Mexico. Again ลองพูดตามอีกครั้งหนึ่งนะคะ Mexico. โอเค good job เราจะสังเกตได้ว่านะคะ เราจะ stress ที่คำว่า Mex นะคะ ก็คือการขึ้นเสียงสูงที่คำว่า Mex นะคะ Mexico ลอง repeat after me นะคะ Mexico. โอเค good job. And he's Mexican. Mexican นะคะ ลอง listen and repeat after me นะคะ ลองฟังและพูดตามครูนะคะ Mexican. Again, Mexican. โอเค good job นะคะ เขามาจากประเทศเม็กซิโก และเขาเป็นคนชาวเม็กซิกันนะคะ ต่อมาค่ะ next นะคะ question number 2. Where's she from? Where's she from? เขาผู้หญิงคนนี้มาจากประเทศอะไรคะ I will give you 5 seconds again. 5 4 3 2 1 Time's up หมดเวลาค่ะ She's from Japan. She's from Japan. ลอง listen นะคะ and repeat. Japan. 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 Okay, good job. And she's Japanese. Japanese นะคะ She's Japanese นะคะ เราจะขึ้นเสียงสูงที่คำว่า nese นะคะ ลอง listen นะคะ and repeat after me ลองฟังและพูดตามครูนะคะ Japanese. Japanese.
โอเค Japanese. Good job นะคะ อย่าลืมนะคะ เราจะเสียงสูงที่คำว่า nese นะคะ Next นะคะ question number three. Where's she from? Where's she from? ผู้หญิงคนนี้มาจากประเทศอะไร 5 second again. Five, four, three, two, one. Time's up. หมดเวลาค่ะ She from Korea. She's from Korea. เราจะสูงที่คำว่า rear นะคะ Korea. ลอง listen and repeat นะคะ ฟังและพูดตามครูนะคะ Korea, Korea. Good job นะคะ And she's Korean. Korean นะคะ ลอง listen and repeat นะคะ Korean, Korean. โอเค good job นะคะ Next นะคะ Where's he from? Where's he from? ผู้ชายคนนี้มาจากประเทศอะไร 5 second again. Five, four, three, two, one. Time's up. หมดเวลาค่ะ He's from China. He's from China นะคะ China ก็คือประเทศจีนใช่ไหมคะ China นะคะ ไม่ใช่ China นะ เราจะสูงที่ China นะคะ China, China. ลอง listen and repeat นะคะ ฟังและลองพูดตามนะคะ China, China. Okay, again. China. Good job. And he's Chinese. He's Chinese นะคะ เราจะขึ้นเสียงสูงที่ nese นะคะ ลอง listen and repeat after me นะคะ Chinese, Chinese. Okay, again. Chinese, Chinese. Good job นะคะ Next ค่ะ Where's he from? Where's he from? 5 second again. Five, four, three, two, one. Time's up. หมดเวลาค่ะ She's from Australia. Australia นะคะ เราจะ stay หรือขึ้นเสียงสูงที่คำว่า stay นะคะ stay นะคะ Australia, Australia. Listen and repeat after me. Australia, Australia. Your turn. Okay, again. Australia. Your turn. Good job. And she Australian, Australian นะคะ Listen and repeat after me. Australian, Australian. Your turn.
โอเค again อีกครั้งหนึ่งนะคะ Australian. Your turn. ค่ะและจากกิจกรรมนี้นะคะ
Good job.
เด็กๆจะสังเกตได้ว่านะคะ ชื่อประเทศกับชื่อเชื้อชาติสัญชาติเนี่ยจะแตกต่างกันนะคะ ชื่อประเทศเราจะใช้อย่างเช่นนะคะ คนนี้ผู้หญิงคนนี้มาจากประเทศออสเตรเลียนะคะ เราจะใช้ได้ว่า she's from Australia ใช่ไหมคะ แต่พอทีนี้เราจะบอกว่าเขาเป็นคนเชื้อชาตินี้นะ สัญชาตินี้นะ ก็จะพูดได้ว่า she's Australian. Australian เราจะไม่ใช้ Australia ใช่ไหมคะ เราจะไม่ใช้ Australia เราใช้ Australian แทนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะ ว่าแต่ละประเทศเนี่ยมีชื่อประเทศว่าอะไร และชื่อสัญชาติหรือเชื้อชาติเนี่ยว่าอะไรกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ สัญชาติหรือเชื้อชาติภาษาอังกฤษเนี่ย เราจะใช้คำว่า nationality nationality นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าแต่ละประเทศเนี่ยใช้ว่าอะไรกันบ้าง ลองดูที่ประเทศแรกนะคะ ประเทศแรกคือ Mexico Mexico and nationality is Mexican Mexican. Next นะคะ Japan Japan and nationality is Japanese Japanese นะคะ Next Korea Korea and nationality is Korean Korean นะคะ Next China China and nationality is Chinese Chinese. Next นะคะ Australia Australia and nationality is Australian Australian นะคะ And the last one, what is this country? Yes, it's Thailand Thailand นะคะ and nationality is Thai Thai นะคะ อย่างเช่นเราสามารถพูดได้ว่า I'm from Thailand. I'm from Thailand. I'm Thai. I'm Thai เห็นได้ว่านะคะ
เด็กๆยังสังเกต
เวลาเราพูดว่าฉันมาจากประเทศจีน เราจะพูดว่า I'm from China. I'm from China. แต่พอเราบอกว่าเราเป็นคนจีน เราจะพูดว่า I'm Chinese I'm Chinese ไม่มี from เพราะ from นะคะ แปลว่ามาจากเนาะ เราก็จะต้องตามด้วยชื่อประเทศว่ามาจากที่ไหน มาจากประเทศจีนก็ I'm from China แต่พอบอกว่าฉันเป็นคนจีนหรือฉันเป็นคนสัญชาติจีนนะ เราก็จะใช้แค่ I'm Chinese I'm Chinese โอเคไหมคะ งั้นเรามาดูกันว่าเด็กๆเข้าใจหรือเปล่า โดยคุณครูนะคะจะให้หนูเนี่ยเลือก I'm from or am นะคะ I'm from or am โดยให้เด็กๆสังเกตนะคะว่าชื่อข้างหลังที่ตามมาจากช่องว่างเนี่ยเป็นชื่อประเทศหรือชื่อสัญชาติหรือเชื้อชาติเนาะลองมาดูกันอย่างเช่นข้อที่1 number one นะคะ Dot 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 Australia Australia เราจะใช้ am from หรือใช้ am ดีคะหาลองดูซิ Australia เนี่ยเป็นชื่อประเทศหรือสัญชาติ It's a country เป็นชื่อประเทศถูกไหมคะ เราก็ต้องใช้เป็น I'm from Australia เห็นไหมคะ I'm from Australia ลองดู number two นะคะ Mexican Mexican เราจะใช้ I'm from or am ดีคะ Yes, we use am ถูกไหมต้องใช้ am เพราะว่าเป็นชื่อสัญชาติ ถูกไหมคะลองดู number three Japanese Japanese I'm from or am ดีคะ Which one? Yes, am เพราะเป็นชื่อสัญชาติอีกนั่นเองนะคะ ลองดู number four I'm from or am ดีคะ Korea Korea. Yes, we use I'm from because it's a country ถูกไหมเป็นชื่อประเทศ I'm from Korea โอเคไหมคะพอเข้าใจหรือยังเอ่ย Are you understand?
และจากตรงนี้นะคะ
Okay. คำถามถามว่า Where she from? Where she from? ผู้หญิงคนนี้มาจากประเทศอะไรนะคะ และคำตอบตอบว่า She's from Korea. She's from Korea. เด็กๆจะสังเกตไหมคะว่า เวลาเราใช้ she's เราใช้ apostrophe s แต่เมื่อกี้นะคะที่เราใช้ I เราใช้ apostrophe m ทำไมเราใช้แตกต่างกันน่ะทำไม she เป็น apostrophe s และ I เป็น apostrophe m เพราะว่าตัวย่อตัวนี้นะคะ หรือตัวย่อเหล่านี้มันคือ verb to be เด็กๆจำ verb to be ได้ไหมคะ verb to be คือ is, am, are เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า is, am, are เนี่ยจะใช้กับประธานอะไรกันบ้างนะคะ ถ้าสมมุติประธานของประโยคเนี่ยเป็น I ที่แปลว่าฉัน เราจะใช้กับ am หรือเขียน short นะคะ in short ได้ว่านะคะ เขียนสั้นๆได้ว่า am I apostrophe m นะคะ อ่านว่า am ต่อมาถ้าประธานนะคะเป็น he นะคะเขาผู้ชาย she เขาผู้หญิงหรือ it ที่แปลว่ามันนะคะ หรือประธานเอกพจน์ ประธานคนเดียวนะคะ อย่างเช่น Emily Emily คนเดียวเราจะใช้กับ is นะคะ ซึ่งเราสามารถเขียนได้รูปสั้นๆว่า his, she's, its, Emily's นะคะ ก็คือย่อ apostrophe s นั่นเองนะคะ หรือถ้าประธานเป็น you คุณ we พวกเรา they พวกเขา หรือประธานพหูพจน์พหูคือ 2 ตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปนะคะ Jack and John หรือเด็กๆสามารถสังเกตได้ว่าเมื่อประธานอ่ะมันมี and a n d and เชื่อม แสดงว่ามีตั้งแต่มี 2 คนขึ้นไปแน่นอนเลย เราจะใช้ประธานเหล่านี้กับ are A R E are ซึ่งเรานะคะสามารถ write in short นะคะ เขียนในรูปย่อได้ว่า apostrophe R E เช่น you're, we're, they're, Jack and John นะคะ apostrophe R E นั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะ อย่างเช่นเขาถามว่า where you from อ่ะแน่นอน where you from ถาม you คุณครูมักจะย้ำเสมอใช่ไหมคะว่าถามอะไรตอบประธานตัวนั้น แต่ยกเว้นถาม you เราต้องตอบ I อ่ะเพราะฉะนั้นเมื่อเราถาม where you from คุณมาจากที่ไหน เราก็ต้องตอบ I ถูกไหมคะ ถามคุณตอบฉันถูกไหมถาม you ตอบ I ก็ต้องเป็น I ซึ่ง I ใช้กับ am ถูกไหมคะ เราก็ได้ย่อว่า I'm from China ทีนี้ฉันเป็นคน I'm Chinese ถูกไหมคะ I'm Chinese นะคะ ต่อมา where they from? Where they from ถาม they เพราะฉะนั้นก็ต้องตอบ they ถูกไหมคะ ถามถึงพวกเขาก็ต้องตอบพวกเขาก็จะเป็น they แล้ว they ใช้กับอะไรเอ่ย they ใช้กับ are ก็จะเป็น they're from Japan. They're from Japan ทีนี้ they're Japanese ถูกไหมคะ They're Japanese ใช่ไหมคะ They ใช้กับหรือเขียนย่อได้ว่า they apostrophe r e they're นั่นเองนะคะ ต่อมา next นะคะ Where's he from? Where's he from? นะคะ ถามถึง he ตอบ he อ่ะ he แล้ว he ใช้กับอะไร he ใช้กับ is ถูกไหมคะ ก็จะเป็น he's from China. He's from China ใช่ไหมคะ He's Chinese. He's Chinese. Okay, next. Where's Emily from? Where's Emily from? ซึ่งการถามถึงชื่อคน ถามชื่อคนนะคะ เราสามารถตอบด้วยชื่อคนก็ได้ หรือเราจะเลือก pronoun นะคะ มาใช้ก็ได้ ซึ่ง Emily เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเอ่ย เป็นผู้หญิงถูกไหมคะ เราก็เอา she เข้ามาใช้แทนชื่อได้เลยนะคะ ซึ่ง she ใช้กับ is ซึ่งเขียนได้ว่า she's from Australia. She's from Australia and she's Australian ใช่ไหมคะ She's Australian, right? นะคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่านะคะ she ใช้กับ apostrophe s หรือมาจาก she is นั่นเองนะคะ ทีนี้เมื่อเราจะบอกว่าไม่ ก็คือการทำเป็นปฏิเสธนะคะ ให้เราเติม not เข้าไปข้างหลัง verb to be ก็คือเติม not เข้าไปหลัง is, am, are นั่นเอง อย่างเช่นถ้าประธานเป็น I ก็ต้องใช้กับ am เนาะ แล้วก็เติม not เข้าไปหลัง am ก็เป็น I'm not หรือเขียนรูปย่อได้ว่า I'm not นะคะ หรือถ้าประธานเป็น he, she, it หรือประธานเอกพจน์คนเดียว Emily คนเดียวเราจะใช้เป็น is not เติม not หลัง is นั่นเองนะคะ is not นะคะ อย่างเช่น he isn't, she isn't, it isn't, Emily isn't อันนี้คือรูปย่อนะคะของ is not นั่นเองก็จะได้เขียนได้ว่า isn't นะคะ ต่อมาถ้าประธานนะคะเป็น you, we, they หรือประธานพหูพจน์นะคะ Jack and John เราจะใช้เป็น are แล้ว not แล้วตามด้วย not นะคะ are not นะคะ หรือเขียนรูปย่อได้ว่า you aren't, we aren't, they aren't, Jack and John aren't นะคะ รูปย่อก็คือ aren't นะคะ ซึ่งเราอ่านได้ว่า aren't นะคะ อันนี้ก็เป็นคือการทำเป็นปฏิเสธนั่นเองนะคะแล้วลองมาดูกัน
ว่าเราเนี่ยควรจะเลือก she's
or she isn't ดี โดยให้เด็กๆนะคะ ลองดูว่าเครื่องหมายกากบาทเนี่ยจะขึ้นที่ธงของประเทศอะไร ถ้าเด็กๆเห็นว่าเครื่องหมายกากบาทขึ้นที่ธงของประเทศนั้น แสดงว่าผู้หญิงคนนี้เขาไม่ได้มาจากประเทศนั้น โอเคไหมคะ If you ready, let's start. One, two, three. Okay, so she's from Japan, right? She isn't from China. Okay, next, am or am not นะคะเราควรที่จะเอา am ไปใส่ไว้ที่แถบไหน เอา am not ไปใส่ไว้ที่แถบไหน ลองดูดีๆนะคะว่าเครื่องหมายกากบาทขึ้นที่ประเทศอะไร Okay, so I'm from Thailand. I'm not from Korea, right? Okay, next. They're or they aren't นะคะ They're or they aren't นะ ลองดูซิว่าเครื่องหมายกากบาทเนี่ยขึ้นที่ประเทศอะไร So they're Mexican, right? They're Mexican. They aren't Australia. They aren't Australia, right? นะคะก็คือเขาเป็นชาวเม็กซิกัน เขาไม่ใช่ชาวออสเตรเลีย ถูกไหมคะ โอเค จากทั้งหมดนี้นะคะ เราก็จะสามารถสรุปบทเรียนในวันนี้ได้ว่านะคะ เมื่อเราจะบอกว่าเรามาจากประเทศไทย เราจะพูดได้ว่า I'm from Thailand. I'm from Thailand. แต่ถ้าเราจะพูดว่าเราเป็นคนไทย เราจะพูดได้ว่า I'm Thai. I'm Thai ก็จะถ้าเป็นชาวสัญชาติเชื้อชาติเนี่ย เราจะไม่มีคำว่า from แต่ถ้ามาจากเราจะต้องมีคำว่า from ถูกไหมคะ Next นะคะ verb to be นะ เรายังเรียนเรื่องของการใช้ verb to be ถ้าเป็นประธานเป็น I เราใช้กับ am ซึ่งเขียนรูปย่อว่า apostrophe m ใช่ไหมคะ am แต่ถ้าประธานเป็น he she it หรือประธานเอกพจน์คนเดียว Emily คนเดียวใช้กับ is นะคะ ซึ่งรูปย่อก็คือ apostrophe s นั่นเองนะคะ อย่างเช่น his, she's, its, Emily's นะคะ พอทีนี้ประธานเป็น you, we, they หรือประธานพหูพจน์พหูหูเนาะสองข้างเนาะสองคนขึ้นไปนะคะ Jack and John หรือเด็กๆเห็น and ตรงกลางเนี่ย เราจะใช้ are นะคะ You're, we are, they're, Jack and John are นะคะ Jack and John เราก็จะเป็นเสียง apostrophe re นั่นเองนะคะ ต่อมาเมื่อเราต้องการทำเป็นปฏิเสธนะคะ เราก็จะเติม not ข้างหลัง verb to be ถูกไหมคะ อย่างเช่น I ก็จะเป็น am not เติม not หลัง am นั่นเอง หรือเขียนสั้นๆได้ว่า am not นะคะ he, she, it หรือประธานเอกพจน์คนเดียวเนาะ ประธานคนเดียวก็เป็น she เป็น is นะคะ แล้วเติม not ข้างหลัง ก็จะได้เป็น he isn't, she isn't ใช่ไหมคะ it isn't, Emily isn't นั่นเอง อันนี้คือรูปย่อนะคะ ต่อมาเมื่อประธานเป็น you, we, they นะคะ ประธานพหูพจน์สองคนขึ้นไปเราใช้ are แล้วเติม not ไว้ข้างท้ายนะคะ You aren't, we aren't, they aren't หรือ Jack and John aren't นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือการนะคะทำเป็นปฏิเสธโดยเติม not หลัง verb to be นะคะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนนะคะจะสามารถที่จะเอาบทเรียนวันนี้เนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันเมื่อมีคนเนี่ยมาถามเราว่า Where you from? คุณมาจากที่ไหน ก็หวังว่าเด็กๆเนี่ยจะตอบได้นะคะ โอเควันนี้นะคะก็ Thank you very much and see you next clip. Goodbye.